นมถั่วเหลืองของเราเนี่ยรอยัลมิลค์ตัวนี้เนี่ย รอยัลมิลค์ของเรานะพี่จริงๆว่าก็มีโปรตีนเหมือนกันนะแต่โปรตีนนะอาจจะไม่ได้เข้มข้นเต็มๆนะครับโปรตีนอยู่ที่4กรัมนะต่อ1ซองเนี่ยมันจะดูข้างๆเนี่ย4กรัมต่อซองแต่ตัวนี้เนี่ยโปรตีน16ช้อนละ8กรัม โปรตีนสูงมาก ตัวนี้เน้นเฉพาะเลย ใช่ พี่น้อยดื่มยังครับ
ดื่มครับ
นี่รสชาติเป็นไงพี่
ผสมกาแฟอย่างนี้เลย
อ๋อเหรอ
กาแฟ
ได้ได้ดิเขาดูแล
กาแฟได้
เห็นไหม
กาแฟได้
สบายใจแล้ว
ตอบดีนะตอบดีบอก
ได้อร่อย
นะพี่น้อย
อร่อยมาก
ตัวนี้เนี่ย คืออย่างนี้คือบริษัทซูเรียเนี่ยเขามองว่าตอนนี้ก็เขาเรียกว่ากระแสพี่กระแสคนดูแลสุขภาพ ใช่ไหมครับตั้งแต่โควิดมาปุ๊บคนเริ่มเข้าบ้านอยู่บ้านเนาะเริ่มออกกำลังกายไลฟ์สดบ้างออกกำลังกายบ้างเริ่มมีเพาะกล้ามเพาะกายเริ่มมีหุ่นดีขึ้นเยอะไหมครับพี่เยอะขึ้นเลยนะสมัยก่อนไม่มีนะเดี๋ยวนี้เริ่มออกกำลังกายเดินลงดาราโอ้โหนี้หุ่นดีขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าบุคคลเหล่านั้นเนี่ยเขาเริ่มออกกำลังกายแต่การออกกำลังกายเนี่ยสำคัญนะพี่คือเรื่องของโปรตีน สำคัญมากเลยบริษัทก็เล็งเห็นว่าเฮ้ยคนเริ่มออกกำลังกายเยอะกระแสมันก็เริ่มมาเทรนด์เริ่มมาเทรนด์การดูแลสุขภาพของวัยรุ่นอันนี้จับกลุ่มวัยรุ่นดีมากเลย พวกวัยรุ่นออฟฟิศพวกเข้าฟิตเนสอะพี่อันนี้ดีมากเลยเดี๋ยวนี้วัยรุ่นน่ะเขาไม่อยากแบบหุ่นอ้วนๆหรือหุ่นไม่ดีอะใช่ไหมเขาอยากหุ่นดี เขาต้องหุ่นดีไปแข่งกันใช่ไหมวัยรุ่นน่ะแต่งตัวนี่สำคัญมากเลยนะดังนั้นบริษัทสุเรียนเลยมองเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นโอกาสของพวกเราเนี่ยที่จะมาทำตลาดอะ ใช่ไหมครับแล้วคนอยากหุ่นดีเยอะไหมพี่
เยอะ
โอ้ยทางนั้นแหละใช่ไหมครับไปดูได้เลยอยากหุ่นดี แต่กินทุเรียนเนี่ย
เป็นผลไม้
ใช่ไหมอยากหุ่นดีกินบุฟเฟ่กินอะไรซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์มาก นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันมีโปรตีนจากถั่วเหลืองแล้วก็ถั่วลันเตาช่วยเรื่องอะไรพี่ช่วยเรื่องการ burn ไขมัน ถั่วเหลืองเนี่ยมีประโยชน์นอกจากที่บำรุงสมองบำรุงอะไรนะยังมีหน้าที่ในเรื่องของการเขาเรียกว่า lean ไขมัน ขับล้างไขมันที่มันไม่ดี ไป search หาในอินเทอร์เน็ตได้เลยถั่วเหลืองเนี่ยมีคุณสมบัตินะพี่ช่วยในเรื่องของการเขาเรียกว่าเพิ่มไขมันดี ลดไขมันเลว เพิ่มไขมันดีลดไขมันเลวให้กับร่างกายเลยแล้วที่สำคัญนะโปรตีนเนี่ย เป็นอาหารห้าหมู่ที่พวกเราน่าจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมพี่เนาะ ไม่สบายปุ๊บกินอาหารเท่าไหร่ครับห้าหมู่ใช่ไหมพี่แล้วมีหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามหมู่สี่หมู่ห้ามีอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้าง
โปรตีน
โปรตีน
ผักใช่ไหมแล้วมี
มีอะไรอีก
อะไรบ้าง เนื้อ มีผักมี
คาร์โบไฮเดรต มีไขมัน มีเกลือแร่มีวิตามิน
อ๋อ
ใช่ไหมครับเนาะนี่อยู่สาธารณสุขนี่ไม่ได้อ่านป้ายบ้างเหรอ
บูลลี่บูล
ไม่ใช่
อ๋อ
ลี่
ขับรถไงขับรถไม่ได้ดูป้าย
ตรวจ อันนี้ตรวจจากการร้องเรียน
อ๋อ
อันนี้เสียงดังโดน
ไปเดินตรวจอะไรตรวจงานไปเดินตรวจงานไม่ได้อ่านป้าย
อันนี้เป็นตัวเสียงดัง
ใช่ไปตรวจเสียงดังนะ
เออ
ใช่ไหมครับคือร่างกายของเราเนี่ยคือแบบ สำคัญมากพี่
อ่า
โปรตีนคาร์โบไฮเดรตใช่ไหมครับโปรตีนคือเนื้อสัตว์ใช่ไหมโปรตีนคือเนื้อสัตว์แล้วรู้ไหมครับว่าโปรตีนเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าหน้าที่ของโปรตีนคือซ่อมแซมเซลล์ส่วนที่สึกหรอของร่างกาย
อ่า
หน้าที่ของโปรตีนนะคือซ่อมแซมเซลล์ส่วนที่สึกหรอของร่างกายพี่ถ้าวันนี้เรากินโปรตีนครบ ร่างกายอ่ะจะแข็งแรง เพราะว่ามันไปซ่อมไงตัวนี้มันจะเข้าไปซ่อม วันนี้ไปทำงานอ่ะพี่น้อยขับรถทั้งวันขับรถเสร็จปุ๊บร่างกายบางทีมันอาจจะเหนื่อยหรือว่าขาดวิตามินหรือมันอาจจะพังอ่ะเนาะเซลล์ตายอยู่ข้างในเราไม่รู้ใช่ไหมพี่คือมันตายของมันเองนะมันตายอยู่แล้วเซลล์ร่างกายมันตายอยู่แล้วแต่พี่รู้ไหมมันตายเท่าไหร่ตายกี่ตัวแล้วมันมีตัวป่วยกี่ตัวในร่างกายเราเนี่ยร่างกายเราประกอบเซลล์โหเป็นล้านเซลล์อ่ะแล้วเรารู้ได้ไงตัวไหนป่วยตัวไหนไม่ป่วยรู้ไหมครับ
เยอะ ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ แต่โปรตีนเนี่ยมันเข้าไปซ่อมตัวที่ป่วยให้หาย มันเข้าไปซ่อมตัวที่ป่วยให้หายพี่ทีนี้สังเกตดูทำไมคนเพาะกายเนี่ยชอบกินโปรตีนเพราะว่าเวลาเพาะกายปุ๊บเนี่ยออกกำลังกายใช่ไหมพี่ ตรงที่ออกกำลังกายกล้ามเขาเรียกว่ากล้ามมันจะฉีกกล้ามเนื้อฉีก ฉีกเสร็จปุ๊บกินโปรตีนปุ๊บมันไปซ่อมไงฉีกปุ๊บไอ้นี่ซ่อมเลยฉีกปุ๊บไอ้นี่ซ่อมเลยมันก็เลยใหญ่ใหญ่ใหญ่กล้ามมันก็ฉีกจริงๆไอ้กล้ามใหญ่นี่ไม่ได้เกิดจากอะไรนะเกิดจากกล้ามมันฉีก เนื้อมันฉีกอ่ะพอมันฉีกปุ๊บแล้วมันไปซ่อมมันก็ใหญ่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 เนี่ยมันเกิดจากตรงนี้ ตรงไหนฉีกตรงไหนพังตรงไหนเสื่อมตัวนี้เข้าไปซ่อมครับ ดีมากเลย
ซ่อมบำรุง
ซ่อมบำรุง ใช่พี่ แล้ววันนี้ร่างกายเรามีตั้ง60 ล้านล้านเซลล์ แล้วมันเสื่อมตรงไหนครับ
ไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> แล้วกินโปรตีนครบไหม
ไม่
ไม่ครบ
วันหนึ่ง โปรตีนการกินโปรตีนไม่ครบพี่ก็คือ น้ำหนักตัว พี่น้ำหนักเท่าไหร่ก็กินโปรตีนเท่านั้น พี่น้ำหนักเท่าไหร่ครับ น้ำหนักตอนนี้กี่โลแล้วพี่
ตอนนี้กี่โล
อุ้ย
50เอาสมมตินะ
50 50
50 โลนะ50โลต้องกินโปรตีน50กรัม เมื่อเช้ากินข้าวอะไรมาพี่เมื่อเช้า
เช้า
เมื่อเช้า
กินกินอะไรคะ
กินข้าวกับอะไรครับ
เช้ากินข้าวอะไร
อ้าวลืมก็ซื้อนมถั่วเหลืองก่อน
เฮ้ย ซื้อนมถั่วเหลืองก่อนลืมแล้วอ่ะ แสดงว่าเอาไซเมอร์นะ
เอาเปลี่ยนเอานี่ก่อน
ต้องจำได้นะ ถ้าตอนเช้ากิน
ตอนแร กจะคุยกับนี่นะพอจำไม่ได้เอาตัวนี้ก่อน
ต้องใช้ถั่วเหลืองก่อนละ
พี่มาร์คกินอะไรพี่มาร์คเมื่อเช้ากินอะไร
เออเออ
ข้าวกินแกงมะรุม
แกงอะไรไหม
แกงมะรุม
แกงมะรุมมันมีเนื้อสัตว์ไหม
มีเนื้อปลา
เนื้อปลา
มีปลา
แกงมะรุมกี่กรัมเอ๋
แกงมะรุมปลา
ป้า
ใช่ไหมประมาณน่าจะได้ประมาณสัก2-3
ได้โปรตีนกี่กรัม
กรัม
อ่ะ5 กรัมแล้วกันนะ
5 กรัม
พี่มักหนักเท่าไหร่โทษนะ
55
ห้า
55มาเช้ารับไปแล้ว5 10 กรัมแล้วกันสมมติเผื่อไม่เป็นไร
แถมให้ด้วยเหรอ
เผื่อผักเผือกก็มีโปรตีนอยู่นะบางตัว
อื ม
เนาะรางวัลพี่
ไข่เจียว
ไข่เจียวกี่ฟองครับ
ไม่รู้มาตีรวมกัน
2 ฟองได้ไหม3 ฟอง
ประมาณนั้นน่าจะสองปกติก็สองฟอง
น่าสอบ
ฟองละกี่กรัม
ฟองละ7
ฟองละ7กี่กรัมนะพี่
14 14
14 กรัม แล้วเนี่ยมาเนี่ยได้กินอะไรยังพี่ ยังเนาะ
ยัง
สรุปวันนี้กินโปรตีนไป ตีกลมๆไป30ไปเลยเผื่อบวกไป30 วันนี้กินโปรตีนไป30ร่างกายต้องการเท่าไหร่ครับ
แถมให้อะ 55
55ขาดไปเท่าไหร่
25
25 กรัมแล้วจะไปเอาจากไหนเนี่ยพี่
เออไม่ได้เอาแล้ว
สมมติกลับไปกินอีกไหมทั้งมื้อหนึ่งกินอะไรดี
ไม่กิน
เห็นไหมพี่ก็แสดง
ไม่กินแล้ว
ก็กินผลไม้
ว่า ร่างกายขาดเนี่ยแล้วพี่รู้ไหมร่างกายขาดอย่างนี้ทุกวัน
รู้
โปรตีนเนี่ยโปรตีนนะร่างกายเกินได้ ถ้าพี่ต้องการ55กินโปรตีนไป60โอเคเขาใช้แค่55อีก5ก็คือตัดทิ้งก็คือทิ้งไปเลยแต่ร่างกายมันเอาไปซ่อมแล้วไงแสดงว่าร่างกายพี่มักเนี่ยนี่ตัวพี่มัก อันนี้คนนะไม่ใช่อะไร
บ้า
ไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวนะพี่เอ๋ อันนี้มีตาเลยมีตา แล้วพี่มักสมมติเนี่ยสมมติไว้ก่อนสมมติ คือ ถึงเวลา
เอามาถ่ายรูป
เตรียมบรรยายโอเคเนี่ยสมมติ
มี คำถามจากบ้านค่ะ
เชิญนะเลย
58 กิโลกินอะไรได้บ้างคะ
58 กิโลก็กินนี่เดี๋ยวค่อยอันนี้เนาะเดี๋ยวผมตอบให้เนาะ
อ่าเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนโอเค
คือสมมติว่าเป็นอย่างนี้ใช่ไหมพี่มาร์คพี่มาร์คอ่ะ55 โลต้องกิน55นะพี่มาร์คกินไปเท่าไหร่30แสดงว่าขาดไปเท่าไหร่ 25ถ้าพูดถึงการซ่อมแซมร่างกายนะครับถ้าพูดถึงการซ่อมแซมร่างกายตีเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะแสดงว่าพี่มาร์คหายไปประมาณนี่
25
แสดงว่าเอาจากล่างขึ้นบนนะ นี่ไงพี่แสดงว่าพี่กินโปรตีนซ่อมไปเท่านี้ เหลือส่วนหัวข้างบนยังไม่ได้ซ่อม
อุ้ยใจร้ายอ่ะสมองหาย
หายไป 20% อย่างเงี้ย ประมาณ 20% 30% เลยเนี่ยทุกวันอ่ะถ้าหายอย่างนี้ทุกวันพี่ป่วย แต่ว่าการป่วยของร่างกายโชคดีไงร่างกายมีเซลล์เยอะ มันมีเซลล์เยอะนี่โชคดีนะเพราะว่ามันสะสมได้ไง มันก็รวมไปรวมบางคนนะพี่แข็งแรงมากเลยพอป่วยป่วยยาวเลยถ้าป่วยป่วยยาวเลยนะ เพราะอะไรเพราะมันสะสมไงไอเซลล์ตายก็ตายไปเรื่อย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 สะสมไปเยอะๆเป็นไงครับแล้วเรากินอย่างนี้ขาดทุกวันคนไทยส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้ทุกวัน ใช่ไหมครับเป็นทุกวันจริงๆเป็นทุกคนไม่ต้องห่วงเป็นพี่ไปถามอาหารดูได้
กินเยอะแต่ไม่มีโปรตีนมีแต่ไขมันมีแต่คาร์โบไฮเดรต
เป็นทุกคน ใช่ ข้าวมันไก่จานนึงอ่ะข้าวมันไก่จานนึงโปรตีนเท่าไหร่16เองอ่ะ16กรัมเองข้าวมันไก่
มีแต่คาร์โบไฮเดรตไขมัน
ข้าวขาหมูก็ตีเป็นก็20อ่ะ นะพี่ขาหมู2จานอ่ะเช้ากลางวันอ้าวเย็นนะ พี่ก็ต้องกินอ่ะพี่มาร์คเช้าขาหมูกลางวันขาหมูเย็นขาหมูพี่ต้องอย่างนี้นะเพราะขาหมูมันเนื้อเยอะใช่พี่
อุ้ยตาย
แสดงพี่มาร์คต้องกินขาหมูสามจานต่อวัน
เออ
แคลแคลแคล
เอาพี่ต้องกินอย่างนี้นะแล้วขาหมูธรรมดาไม่ต้องใส่ไข่นะมันถึงจะได้20เนี่ย ต้องใส่ไข่ด้วย
ไปกินทุกวันทุกวันก็
อ้าว
มา
กินทุกวันเนี่ยได้โปรตีนครบไงได้โปรตีนครบปุ๊บเป็นไขมันตาย
ไม่ได
น่า
้
จาก 55
สงสาร
คอเลสเตอรอล
จาก55 110 โล
น่าสงสารนะ
ดูพี่น้อยดู
เชียร์ด้วย
ขาหมูสามเวลา
กำลังจะพูดอยู่วันนี้
ทุกวัน
เชียร์ด้วยอ่ะ
คอเลสเตอรอลไขมันเป็นไงพี่
เออ
หลอดลงหลอดเลือดเป็นไงครับโอ้โหเป็นไงกินทุกวันเป็นไง
มาเต็ม มาเต็ม
ยอด
คือมันกินได้แต่อาหารบางอย่างมันกินมันไม่ได้ คือมันกินได้แต่ว่าคือโปรตีนถึงอ่ะแต่ไม่แต่อย่างอื่นอ่ะแต่ไขมันมันมาด้วยไงพี่ถูกไหมมันก็กินไม่ถึงอยู่ดีอ่ะถูกไหมพี่
แต่ ไขมันสะสม ยังไงก็ไม่ถึง
แล้วคนบ้าอะไรกินขาหมูเช้าขาหมูกลางวันขาหมูเย็นแล้วพรุ่งนี้ขาหมูอีกโอ้โหพอดีอ่ะ
อาการหนักแล้ว
เจอขาหมูวาย
ร้อย
ใช่ไหมพี่แล้วเหมือนพี่น้อยบอกผมเลยจะพูดพอดี
เออ
กินไปกินมาพี่มาร์คไม่ใช่55
150 110
เริ่มเป็น 105
110โล
ทีนี้จะ105ทำไงพี่โอ้ทีนี้ตายแล้วกินแค่นี้ยังกินไม่ได้เลยแล้วถ้า105กินยังไงอะ ยากไหมพี่ยากนะถ้าจะเอาโปรตีนให้ครบเพื่อดูแลร่างกายนะเหมือนท่านที่ดูอยู่ก็คือ58ใช่ไหมครับ58เหมือนกันไง ใช่ไหมเรากินอาหารอะไรอะข้าวมันไก่สมมติกินอะไรอะกินอาหารอะไรอะข้าวมันไก่16สมมติตีเป็น20อ่ะ20ข้าวมันไก่20ข้าวมัน มันไก่จานหนึ่งก็ได้อ่ะ
เอียนนะ
40 40ปุ๊บเป็นไงครับโอ้โหนี่ถ้ากินอีกจานหนึ่งนี่อ้วนเลย ไขมันบานเลยนะเนี่ยใช่ไหมพี่ ทำไงครับ ก็นี่ไงโปรตีนเนี่ย2ช้อนเท่าไหร่2ช้อนได้16กรัม
ไม่ต้องไปหาที่ไหน
เห็นไหมนี่เท่าไหร่40 56 56นะใกล้เคียงแล้วนะเนี่ย ไม่พอก็เอาใส่อีกช้อนหนึ่งเลยเป็นไง20กว่าเป็นไงครับครบไหมล่ะ ครบ
ครบ
ถ้าครบนะดังนั้นคนไหนที่กินโปรตีนนะพี่ต่อเนื่องกัน3เดือนนะร่างกายฟื้น พี่จะป่วยเป็นโรคอะไรก็เรื่องของพี่เถอะแต่ถ้าพี่กินโปรตีนเข้าไปครบต่อเนื่องครบ3เดือนนะร่างกายฟื้นเพราะอะไร เซลล์ในร่างกายได้รับโปรตีนครบทุกวัน เซลล์ร่างกายเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ทุกๆ3เดือน ถ้าพี่กินโปรตีนตั้งแต่วันนี้มันจะเริ่มนับซ่อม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 แล้วเซลล์ตัวใหม่ที่มันขึ้นมาใน3เดือนหน้ามันจะแข็งแรง โหดังนั้นเนี่ยคนไหนที่กินโปรตีนไปบอกเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้สดชื่นมีแรงอุ้ยไม่ค่อยเหนื่อยไม่ค่อยเพลียเพราะนี่ไงร่างกายได้รับวิตามินครบ แล้ว3เดือนข้างหน้าเนี่ยมันฟื้นเซลล์ขึ้นมาใหม่มันแข็งแรงมันเราบริจาคเลือดเหมือนผมอย่างเงี้ยบริจาคเลือดเงี้ย ทำไมต้อง3เดือนหน้าเพราะว่าร่างกายก็ต้องซ่อมต้องฟื้นต้องอะไร3เดือนมันถึงจะสมบูรณ์ใหม่อีกรอบหนึ่ง นี่เหมือนกันถ้าใครเจ็บใครป่วยแนะนำเลยครับ3กล่อง3เดือน3เดือนพูดถึง3เดือนกินให้ได้3เดือนต่อเนื่องกันเนี่ยวันละ2จริงๆจริงๆเหมือนท่านประธานเนาะ ขออนุญาตลบรูปพี่มาร์กก่อนนะ <laughs> เพราะ
น่ากลัวมาก
ถ้าเติมปีกนี่มันจะเป็นผีเสื้อ
โลก
หัวหายเลยอะ
เออนั่นเลยจะได้จำทอด
สมองสมอง
เจอพี่เนาะจริงๆเพราะว่าท่านประธานมันจะกินเนี่ยครับเช้า2แล้วก็เย็น2ตอนกลางวันก็คือให้พี่กินข้าวปกติ เช้า2ได้โปรตีนเท่าไหร่ครับเช้า2ช้อน
16
16อันนี้ได้16ไปนะครับ มันจะได้ทั้งหมด32กรัมเลยนะพี่โปรตีนนะแล้วกินข้าวธรรมดาอีก20กรัมเป็นไงครับ
สาม 32อะ
ก็เป็น52กรัมแล้วนะ ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยอย่างที่58ใช่ไหมเพิ่มอีกช้อนหนึ่ง เพิ่มอีกช้อนหนึ่งครบจบ ข้าวกลางวันกินอะไรก็ได้มันได้20กรัม เอ้ากินมื้อเดียวเหรอ มื้อเดียวเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอาหารทั่วไปส่วนใหญ่มันมีไขมัน ใช่ไหมครับแต่เราต้องกินมันต้องกิน ใช่ไหมครับเราก็ต้องกินใช่ไหมแต่ถ้าพูดถึงว่าเราจะเอาโปรตีนไปเนี่ยครับ แล้วตัวนี้ไม่มีน้ำตาล ไม่มีน้ำตาลไม่มีแลคโตสไม่มีกลูเตนไม่มีสารเจือปนนะที่มันเป็นโอ้โหมันเป็นตัวคือโปรตีนเพียวๆเลยอะ แล้วนอกเหนือจากโปรตีนเพียวๆนะในนี้ยังมีเขาเรียกว่าถั่วลันเตา ช่วยเรื่องอะไรครับ เพิ่มกล้าม ตัวนี้นะนอกจากโปรตีนครบซ่อมแซมร่างกายแล้วยังเพิ่มกล้ามด้วย ถ้ามันเพิ่มกล้ามเสร็จปุ๊บสังเกตดูพี่แขนเขินเราบางทีแบบมันจะมีบางที่ที่แบบมันก็จะแบบไม่ค่อยกระชับเนาะพออายุขึ้นเยอะแล้วอะใช่ไหมครับ เราไปกินปุ๊บเนี่ยร่างกายก็จะแข็งแรงขึ้น กล้ามเกิมก็จะรู้สึกเอ้ยมันเริ่มตึงเริ่มคือจริงๆมันเกิดจากเขาเรียกว่าพอร่างกายได้รับสารอาหารครบ ร่างกายได้รับสารอาหารครบ มันก็เลยซ่อมแซมมันก็เลยดีขึ้นไงร่างกายทุกอย่างมันก็เลยดีขึ้นมันก็เลยรู้สึกดีขึ้นอ่ะเฮ้ยตัวเบามากเลยนะแบบแข็งแรงไม่เหนื่อยไม่เพลียไม่เมื่อยเนี่ยเพราะอะไรอาหารครบอาหารครบ ใช่พี่เหมือนกับเราไปดูเชฟกระทะเหล็กตอนกลางคืนนะพี่เห็นไหม ดูเชฟกระทะเหล็กไหมพี่ตอนกลางคืนได้ดูไหม นี่ดูจานดูเขาจัดจานนี่จานนะจาน นี่จาน นี่เขาทำมาอยู่แค่นั้นแหละ เราคิดในใจแม่กูจะกินอิ่มไหมเนี่ย <laughs> จานมันใหญ่
อาหาร อาหารคนรวยอะ
แล้วผมไปกินจริงๆนะเฮ้ยกินแค่นี้นะพี่อิ่ม อิ่มเพราะอะไรพี่เพราะว่าเขาเอา พวกเนี้ย แคลอรี่อะไรคือเขาคำนวณเรียบร้อยแล้ว
อ่า เออ
กินแค่นี้พี่อาหารเต็มพอดีเป๊ะเลยอิ่มเป๊ะ นี่ แต่ปกติเราไปนะข้าวมันไก่นะโอ้ยเพิ่มไปเพิ่มไปยังไม่อิ่มเลยบางทีเพราะสารอาหารไม่ครบ
เออ ใช่
กินไปเถอะสารอาหารไม่ครบ ใช่เหมือนนมถั่วเหลืองอ่ะพี่ต้องกินทั้งหมด10-20 แก้วถึงได้ซองหนึ่งอ่ะ เห็นไหมครับ
รถจากข้าวขาหมูสามจานมากินอันนี้
เป็นไงพี่ไม่ใช่55แล้ว 105แล้วทีนี้
ใช่ อันนี้ใช้นี้อยู่ตัว
ทีนี้พี่มาร์คเวลาจะพากลับบ้านนะพี่มาร์คต้องหาเสลี่ยงอ่ะหาเสลี่ยงอุ้มขึ้น
ต้องทำประตูต้องทำประตูพิเศษ
เอา ก็แต่มาตูเอาจริงๆนะพี่เพราะว่าอะไรเพราะร่างกายไม่ครบร่างกายได้รับโปรตีนไม่ครบดังนั้นตัวนี้ดีมากแล้วเจาะทุกกลุ่มดีมากเลย